บ้านไม้ไผ่ นี่คือสุดยอดบ้านไม้ไผ่เบอร์หนึ่งของประเทศไทย ถ้าท่านเลือกเราท่านจะต้องยอมรับการทำงานของพวกเรา เราขอท้าทั้งประเทศ ว่าเราคือสุดยอดบ้านไม้ไผ่เบอร์หนึ่ง บ้านไม้ไผ่ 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 สวัสดีขอบคุณ